ครับ อัปเดตสวนทุเรียนอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่าหรือสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ อ่าบางเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นว่าบางต้นของเราฟื้นต้นได้เร็วนะครับ อ่าสำหรับต้นที่เป็นหนักๆก็ยังไม่ฟื้นนะครับ แต่ก็เห็นสัญญาณที่ดีนะครับเขาแตกใบใหญ่ออกมาแล้วนะครับ ส่วนมากถ้าแตกใบจริงใบใหญ่อ่าแขนงใหญ่ๆแขนงจริงออกมา ไม่ใช่แขนงเล็กๆ ก็แสดงว่าระบบเขาทำงานแล้วนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็ ใบเขาใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับแขนงเขาจะใหญ่ขึ้น อ่าถ้าเป็นแขนงเล็กๆอย่างนี้ แบบนี้คือแขนงที่ไม่พัฒนานะครับ แต่ถ้าเห็นใบแขนงใหญ่ๆอย่างนี้อย่างแสดงว่าเขาฟื้นแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลผิดพลาดนะครับ อ่าถ้าไม่ผิดพลาดทางเทคนิคเขาก็จะฟื้นตัวได้เรื่อยๆนะครับ แต่ช้ามากนะครับ เพราะว่าระบบเขาเสียหมดหมดนะครับ อ่าทั้งลำต้นนะครับ ทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งระบบรากนะครับ เขาไม่ทำงานเพราะว่าเขานอกแรงนะครับ ให้ดูภาพรวมนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ ที่เพื่อนเห็นแถวแถบนี้นะครับ มันเป็นหินลูกรังนะครับ เป็นหินพื้น อ่าระบบหินดานข้างล่าง พอดี กระทบกับความอ่าร้อนและแรงจัดนะครับ บวกกับที่สวนเรา น้ำ น้ำน้อยพูดง่ายๆนะครับ สรุปแล้วก็น้ำไม่พอตามที่เพื่อนแนะนำมานะครับ นี่คือผลการที่น้ำเราน้อย อย่างอื่นเราก็จะพอแก้ได้ถ้าน้ำเราถึงนะครับ อ่าสำหรับต้นไหนที่ไม่ป่วยต้นนี้ต้นเล็กนะครับเนี่ยที่เหลือที่เหลือโตเนี่ย ต้นเล็ก แต่เขาต้องน้ำเขาไม่ต้องการมาก เพราะว่าเราเปิดสปริงเกอร์ให้น้ำเท่ากัน ต้นเล็กเขาก็เลยถือว่าได้น้ำมาก พอต้นใหญ่เขาได้น้ำเท่ากันกับต้นเล็ก เขาก็เลยมีปัญหานะครับ แต่สำหรับต้นไหนที่เขา อาอาการไม่หนักเขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ อย่างต้นนี้ก็ ใบใบจริงออกมาแล้วเอออย่างนี้อุ่นใจนะครับ อ่า พอระบบน้ำเราไม่ถึงนะครับ กว่าเราจะสร้างระบบน้ำได้ใหม่นะครับ มันก็ช้าไปเกิดเกิดช้าไปนะครับ แต่ถ้าถ้าเรามีนะระบบน้ำที่ดี ก็ ยังไงก็เสียหายนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าปีนี้แรงมากนะครับสำหรับต้นนี้ก็ปีกว่าๆก็จะ อ่าฟื้นได้แล้วครับ เพราะว่าใบจริงเขาออกหมดแล้วนะครับ ทั้งต้นนะครับ แต่กิ่งที่ตัดอ่าอาจจะกุดๆกิดๆอย่างนี้ก็ต้องรออีกนะครับ เพราะว่า อ่าตัดมากครับต้นนี้ก็ฟื้นแล้วครับ อ่าสำหรับต้นนี้ฟื้นใบจริงออกแล้วนะครับ หนาขึ้นมาเยอะนะครับ รอแต่สร้างกิ่งล่างอ่ากิ่งใหม่นะครับ อ่าตอนนี้เขากิ่งเขาก็สั้นๆอยู่แต่ใบจริงเขาออกแล้วนะครับ อ่าใบจริงใบใหญ่เขาออกแล้วนะครับ ถ้าเป็นใบแขนงเล็กๆไม่น่าไม่น่าไว้ใจใจนะครับสำหรับต้นที่เขาต้นเล็กๆนะครับเนี่ยที่เหลือที่สวยๆนี่คือต้นเล็กนะครับ อ่าเพราะว่า เขาได้น้ำมาก ต้นใหญ่ต้องการน้ำมากได้น้ำเท่ากันก็เลยเกิดพบปัญหานะครับ ต้นเล็กยังเหลือนะครับ ส่วนมากเป็นต้นใหญ่นะครับ อ่าถ้าต้นไหนที่ อ่าพบอ่าสภาพอากาศทนสภาพอากาศร้อนได้หรือ ผ่านมาได้เขาก็จะ ฟื้นหมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาลูกได้นะครับ อย่างเช่นสองต้นนี้นะครับ อ่าสำหรับสองต้นนี้ ต้นนี้ปีที่แล้วได้สิบกว่าลูกนะครับ อ่าดูการจะดูการการแล้วไอ้ฤดูที่ผ่านมานะครับ แต่ต้นนี้ร่วงหมดนะครับ เพราะว่าน้ำเราไม่พอนะครับ น้ำปัจจัยทำให้ติดลูกติดผลออกดอกออกผลนะครับ ถ้าน้ำไม่ถึง ฤดูภาคฤดูแล้งของภาคอีสาน ก็จะพบปัญหาอ่าดอกหลุดร่วงอ่าผลหลุดร่วงนะครับ แต่ถ้าน้ำถึงยังไงก็ไม่ยากครับ การทำดอกก็ไม่ยาก แต่การรักษาลูกและ <laughs> ผลนั้นยากกว่า อ่าฝากติดตามผลงานครับ ยังไงสองต้นนี้ก็ได้ลูกแน่นอนครับ เพราะน้ำเราปรับปรุงมาใหม่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องได้ทานแน่นอนครับ ต้นสำหรับต้นที่สมบูรณ์ครับ ไม่มีปีนี้จะมีไม่กี่ต้นครับ แต่เราก็ต้องได้ทานแน่นอนครับ